พาเมียมาเที่ยวร้านอาหารสัตว์ช็อกกระดุกที่รามอินทรา แปดสิบเจ็ด มาดูซิว่าการช้อปปิ้งบำบัดของ MadamPam วันนี้จะใช้เงินเท่าไหร่เพื่อลูกล้วนๆเลยครับ ส่วนผัวช่างมัน ประเดิมด้วยสเปรย์ดับกลิ่นแมว ขวดใหญ่อันนี้ สามร้อยหกสิบห้า บาท และแบบ refill อันนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ
จริงๆกูก็อยากซื้อมากกว่านี้นะอีจัดแต่เหลืออยู่สองขวด
และข้างหลังนั่นอะไรอะฮะ มีตั้งเยอะแยะ
ไหน
นี่ไงเต็มไปหมด
แบบ refill
ซื้อขนมแมวเลียห่อละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท สี่ห่อหมดนี่ก็ หกร้อยหกสิบ บาทครับ และเมียผมก็ซื้ออาหารแมวยี่ห้อเบลลอตต้ากระป๋องละ สี่สิบ บาท สาม กระป๋อง หนึ่งร้อยสิบ บาท ซื้อหนึ่งโหลพอดีนะครับ ก็เป็น สี่ร้อยสี่สิบ บาท และเมียผมก็ซื้ออาหารแมวซินดี้ สี่ กระป๋อง หนึ่งร้อย บาท หนึ่งโหลก็ สี่ร้อย บาท
เพราะอะไรรู้ปะ
เพราะ
ชื่อเหมือนนางแบบในดวงใจที่โดนแกง
โดนแกล้งในงานไหนแน่จริงพูดสิ
งานแฟชั่นโชว์
ของใคร
ลำบากแล้วค่ะ
และเมียผมก็ซื้อชูชูซุปกระป๋องละ สามสิบสอง บาท หก กระป๋องก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ ซื้อไปทั้งหมด หก กระป๋องนะครับ และเมียผมก็ซื้ออาหารแมว Cat Taste หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อโหล ซื้อทั้งหมด
สี่โล
รวมเป็นเงิน หกร้อยหกสิบ บาท เอ้าวางสิจะถือทำไม
อ่ะสรุปมึงจะขายกันเท่าไหร่คะร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบอันนี้นะคะราคาปกติเนี่ยสิบสองห่อค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะเดี๋ยวเราซื้อไปสักสามกล่องเขาบอกว่าดีนะคะที่อ้วนที่อวบเพราะอย่างนี้นี่ค่ะกินวันละซองเองน้ำหนักแมวใครไม่อ้วนนะคะแนะนำว่าให้กินตามนี้ค่ะซองละสิบเจ็ดนะคะ
แล้วเมียผมก็ซื้อมันอ่านว่าอะไรเนี่ยยี่ห้อนี้
พรามี่ค่ะ
พามี่
ยี่ห้อเยี่ยๆแปลกๆอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะที่เราไม่เคยเห็นนะคะ
ติ และเมียผมก็ซื้ออาหารแมวจินนี่ สิบสอง กระป๋องนี้นะครับ แพ็คนี้ราคา สามร้อย บาทครับผม และเมียผมก็ซื้ออาหารแมวฟีลิกราคากล่องละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท สี่ กล่องนี้ก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทครับ และเมียผมก็ซื้ออาหารแมวยี่ห้อวิปราคาโหลละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท สามโหลก็ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ
ซึ่งเราไม่เคยได้ยินยี่ห้อนี้มาก่อนเลย
ไม่เคยได้ยินเหรอ
ไม่เคย
วิบวาโปลับไง
วิบวาโปลับ <laughs> อ่ะเอาใส่กล่องไป
และเมียผมก็ซื้อซุปแมวนะครับ แผงละ สี่สิบเก้า บาท หนึ่งแผงมี สี่ ชิ้นนะครับ
เดี๋ยวซุปแมวเนี่ยให้แมวกินนะคะไม่ได้ทำมาจากแมว
สรุปหยิบมา ห้า ห่อนะครับ ราคาก็ สองร้อยสี่สิบห้า บาทครับ สามห่อไม่พอครับ
ไม่ใช่ไม่พออีสัตว์นี่หยิบเพิ่ม เพิ่มยอดการขาย
และเมียผมก็หยิบอาหารแมวยี่ห้อไลท์เมดราคา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท เห็นเจ้าของร้านบอกว่าเป็นแบรนด์ของเฮียฮอนะครับ
เฮียฮอคะถ้าเกิดว่าเฮียฮอเนี่ยทำอาหารแมวอร่อยจริงแมวหนูต้องกินแต่ถ้าแมวกูไม่กินแสดงว่าอาหารเฮียฮอไม่อร่อยนะคะเฮียฮอ
เฮียฮอไหนเฮียฮอปูดอปะ
ไม่ใช่เฮียฮอ อาร์ เอส เนี่ยแหละที่กูข้างพี่โดมอยู่เนี่ย
และเมียผมก็ซื้ออาหารแมวอิสขาราคาห่อละ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สองห่อก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และเมียผมก็ซื้อขนมแมวยี่ห้ออะไรอะแคทคันเหรอ
ไม่ใช่ขนมแมว
อ่า
ยี่ห้อแคทแคทฮี่
<laughs>
<laughs> ยี่ห้อแคท
อ่ะ
นะคะ
สามถุง
สามห่อหนึ่งร้อยบาทนะคะ จากห่อละสามสิบเก้าบาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
และเมียผมก็ซื้อคิตตี้สติ๊กนะครับ ราคาสามห่อหนึ่งร้อยบาท โอ้โห ร้านนี้ถูกจริงๆ
วันนี้ตอนที่กูมาซื้อเนี่ย ปรับราคาให้ถูกหมด แต่พรุ่งนี้ก็แพงนะคะ รีบมานะคะ
<laughs>
เขาบอกแล้ว
และเมียผมก็ซื้อกระดาษรองฉี่สัตว์เลี้ยงนะครับ ราคาสองร้อยเก้าบาทนะครับ
น่ะ ดูหน้าเจ้าของ อีนี่เคยเยี่ยวใส่แล้ว นะคะ
และเมียผมก็ซื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่นั่งแมวครับแบบใสแล้วก็ลับเล็บได้ด้วยนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแหมดูสีหน้านางเมียผมสิ
มีความสุขมาก ฟินมาก
แล้วอย่าเผลอไปขี้ใส่ตรงกระบะตรงนี้ล่ะ
อีดอกเยี่ยวใส่เลยเถอะ <laughs>
และเมียผมก็ซื้อแชมพูอาบน้ำแมวแบบแห้งนะครับ คืออาบน้ำให้แมวได้โดยที่ไม่ต้องง้อน้ำเลย สองขวดนี้ราคา เก้าร้อย บาทครับผม
ถามว่าทำไมกูไม่อาบน้ำให้แมว
ทำไม
กลัวน้องไม่สบาย
เจ้าของมันยังไม่อาบให้ตัวเองเลย
อ่ะอีสัตว์ก็รู้นี่
แล้วดู ดูนี่ เมียผมซื้อไปสามรถเข็นเต็มเต็ม
ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าให้มึงขนไปเอง ไม่มีลังไม่มีถุงให้ใส่นะคะ เพราะเข้ากับรัฐ เพราะเพราะเข้ากับรัฐบาลเขาบอกว่าห้ามใส่ถุงนะคะ ดังนั้นกันก็ห้ามใส่ถุงค่ะ
และค่าใช้จ่ายในวันนี้ที่ร้านชุกกระดุกรามอินทรา แปดสิบเจ็ด และเห็นบอกว่ามีหลายสาขาในกรุงเทพด้วยนะครับ MadamPam จ่ายไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทครับ มีใครเคยจ่ายเยอะกว่านี้ไหมเนี่ย